สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อกองทุนหุ้นจีนยังน่าลงทุนอยู่ไหมนะครับหลังมีข่าววิกฤตเศรษฐกิจจีนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูตัวเลขเศรษฐกิจจีนสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆสิ่งที่หลายๆคนกังวลเนี่ยกังวลอย่างแรกเลยเนี่ยเรากังวล GDP จีนก่อนนะก็คือให้ดูตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก่อน คือ GDP จีนเนี่ยอัตราการเติบโตปีต่อปีเนี่ยลดน้อยลงเรื่อยๆก่อนนะเสร็จแล้วก็มาเจอโควิดใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็กดกลับลงมาดาวอีกนะครับเป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าเศรษฐกิจจีนเวลามันโตมากขึ้นมันใหญ่มากขึ้นเนี่ยในการที่มันจะไปแย่ง market share คนอื่นเนี่ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนเพราะฉะนั้นอัตราการเติบโตของจีนเนี่ยมันก็เลยลดน้อยลงแต่ว่าจีนเนี่ยถูกคาดการณ์นะว่าในปี 2035 เนี่ยขนาดเศรษฐกิจเนี่ยจะแซงสหรัฐสำเร็จซึ่งก็ต้องเกิดการต่อสู้แย่งชิงเนาะอ่ะ คราวนี้ ปรากฏว่าไอ้วิกฤตหนี้จีนเนี่ยอย่างที่เราเห็นข่าว หุ้นอสังหาอย่าง Evergrande เนี่ยนะครับ ล้มแล้วก็มีขนาด GDP เนี่ยประมาณสัก ขนาดหนี้เนี่ยประมาณสัก 2% ของ GDP แล้วก็จริงๆแล้วในภาคอสังหาของจีนเนี่ยนะครับ มีขนาดประมาณสัก 25-28% ของ GDP จีนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจที่คนจะกังวลเพราะว่าผลกระทบ มันฟังดูแล้วมันใหญ่อะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าผมให้เราเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ คือจีนเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเขาโตมานานมากนะโตมาหลายหลายสิบปีพอโตมาเรื่อยๆเนี่ยสังคมเมืองมันก็โตขึ้น แล้วสังคมเมืองโตขึ้นการสร้างที่อยู่อาศัยมันเพิ่มขึ้นประชากรมีรายได้มากขึ้น แล้วก็ธุรกิจอสังหาเนี่ยก็โตแต่ว่าธุรกิจอสังหาเนี่ยมี เป็น character เฉพาะหมายความว่าเขาต้องใช้เงินกู้ในการสร้างนึกออกไหมแล้วเราก็จะ ได้ยินข่าววิกฤตหรือว่าฟองสบู่อสังหาจีนเนี่ยมายาวนานมากคือรัฐบาลพยายามจะควบคุมเพราะว่า กลัวว่า bubble มันจะแตกเพราะว่ามีการไปเก็งกำไร อสังหาจนกระทั่งราคามัน over คือราคาอสังหาจีนมันแพงมาก เป็นเหตุที่ว่าเราได้ข่าวว่าจีนมาซื้ออสังหาในไทยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลย แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เรากลับไปดูภาพรวมต่อก็คือว่า มันก็ พอไอเหตุการณ์อสังหาจีนเนี่ยนะครับ ก็เริ่ม มันไม่มีสภาพคล่องใช่ไหมก็เริ่ม หยุดก่อสร้างอสังหาจีนบางที่เนี่ยเริ่มหยุดก่อสร้าง ก็ส่งผลให้คนผ่อนเนี่ยเริ่มหยุดผ่อนด้วยก็เพราะว่าไม่รู้ว่าคือมีสอง <laughs> สาเหตุนะอย่างแรกเลยก็คือว่าเฮ้ยเราผ่อนไปไม่รู้มันจะสร้างเสร็จหรือเปล่าวะนึกออกไหมเพราะว่าเขาหยุดแต่ถ้าเขาหยุดก่อสร้างเราก็หยุดผ่อนดีกว่านะครับ อย่างที่สองเนี่ยตอนเนี้ยราคาอสังหาจีนเนี่ยเริ่มลง คือผมว่าอาจจะเป็นเหมือนกันแทบจะทั่วโลกนะเหมือนตอนวิกฤตซับไพรม์อ่ะ ในความเชื่อของคนจำนวนมากเนี่ยมักจะเชื่อว่าอสังหาซื้อไปเถอะไม่มีขาดทุน อสังหามีแต่แพงขึ้น แต่วิกฤตซับไพรม์เนี่ย ก็สะท้อนให้เห็นว่า แม้แต่ธุรกิจอสังหามันก็มีช่วงที่ราคาโอเวอร์ได้แล้วก็ราคาลงได้ อย่างเช่นใครที่ซื้อคอนโด <laughs> ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาของไทยก็เจออารมณ์เดียวกันนะก็คือ คนเผลอๆเนี่ยคนซื้อคอนโดที่เหลือใหม่ จะซื้อได้ราคาดีกว่าคนที่ซื้อตอนเปิดตัวโครงการอีกอะเพราะว่ามันขายไม่ออกระบายสต็อกมันมีต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะเจอช่วงอสังหาราคาแบบราคาตก ซึ่งตอนนี้ผมว่าธุรกิจอสังหาไทยก็คงเจออยู่ซึ่งไอความเชื่อตรงนั้นมันก็เลยเป็นอุปสรรคแหละในการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจจีนก็คงจะชะลอตัวแต่ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอ่านข่าววันนี้เราก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วตอนนี้มีจากบลูมเบิร์กนะครับมีการพยายามที่จะจัดตั้งกองทุนขึ้นมาช่วย แต่ตอนนี้โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับจาก2ธนาคารรวมกันเนี่ยช่วยประมาณสัก8ล้านหยวน 80,000 ล้านหยวนผู้ผิด เสร็จแล้วก็ตั้งใจว่าจะเพิ่มทุนไปจนกระทั่งไปถึง 300,000 ล้านหยวนเพื่อมาพยุงไอ้วิกฤตอสังหาของจีนครั้งนี้ คราวนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าโอเคจีนเนี่ยเรากังวลเรื่องหนึ่งเลยเรากังวลเรื่อง GDP ก็โตลดลง อันต่อมาเนี่ยที่ว่าเราวัดเอ้ยแล้วจีนมันจะอยู่รอดไหมผมเล่าอย่างนี้ก่อนนะ คือปกติแล้วเนี่ยถามว่าจีนน่าลงทุนอยู่ไหมในระยะยาว สมมุติฐานเดิมเราคือจีนเนี่ยน่าจะชนะหรือเกิดการเปลี่ยนขั้วอำนาจคือจีนน่าจะแซงสหรัฐได้ แล้วก็จะ เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์โลกใหม่ ในระยะยาวถ้าเกิดว่าเราลงทุนกองทุนจีนในลักษณะที่เป็น long term investment เช่นลงทุนไว้เกษียณอีก10ปี20ปีเอามาใช้10ปี15ปีค่อยเอามาใช้อย่างเงี้ย เราเชื่อได้อย่างนั้นจากเหตุการณ์ปัจจุบันแต่ว่า เราก็จำเป็นจะต้องเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยแล้วจีนมันจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงวะและ เราต้องเฝ้าดูอะไรเขาเรื่อยๆบ้างคือเวลาเราเชื่ออะไรระยะยาวเนี่ยเราต้องตรวจสอบเพราะว่า มันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอะระหว่างทางเขาอาจจะบริหารไม่ดีสุดท้ายแล้วอาจจะไม่รอดก็ได้ แต่ตอนนี้ผมบอกให้พวกเราเข้าใจก่อนนะว่า มันเป็นธรรมชาติเลยนะก็คือ ทุกๆประเทศเนี่ยมันจะมีวัฏจักรเศรษฐกิจ ก็คือมันจะมีช่วงที่เติบโตแล้วก็ถดถอยนึกออกไหม ซึ่งประเทศที่จะเติบโตได้และจะแซงคนอื่นได้เนี่ยอย่างตอนนี้โลกเราเนี่ยมีความเสี่ยงว่าจะเข้าสู่เศรษฐกิจถดถอยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นคือทั่วโลกดีกว่า ในช่วงที่เศรษฐกิจถดถอยเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ประเทศขนาดเล็กเนี่ยไปก่อน แตกไปก่อนแตกพ่ายไป แต่ว่าประเทศเล็กๆที่แตกพ่ายไปเนี่ย ไอประเทศที่อยู่เนี่ย เขาก็ไปแย่งส่วนแบ่งการค้าประเทศขนาดเล็กถูกไหม แต่ประเทศขนาดเล็กเนี่ยมันก็ไม่แย่งมาแล้วมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะจีนมันใหญ่มากแล้วอะสมมติว่าถ้าเขาไปแย่งส่วนแบ่งการค้าโลกจากศรีลังกา ตุรกีพม่าลาวเงี้ยมันก็ได้มาไม่ได้มานิดหน่อยอ่ะมันโตแซงสหรัฐไม่ได้หรอก แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากได้เนี่ยจีนอยากจะแซงเนี่ยมันก็คือถ้าไม่แย่งสหรัฐอ่ะก็ต้องลุ้นว่ายุโรปญี่ปุ่นเนี่ยที่มันเสื่อมถอยเนี่ย มันจะมีปัญหาแล้วมันแตกพ่ายเอาไม่อยู่เสร็จแล้วจีนกับสหรัฐก็จะเข้าไปลุมถึงกัน ว่าใครจะแย่ง ใครจะแย่งส่วนแบ่งการค้าโลกจากยุโรปญี่ปุ่นหรือว่าอินเดียหรือแอฟริกาอะไรก็แล้วแต่ที่ มันแข่งขันไม่ได้ในช่วงเศรษฐกิจถดถอยอ่ะก็คือเวลาช่วงเศรษฐกิจถดถอยอ่ะ demand มันลดลงใช่ป่ะ supply มันจะต้องตายไปอ่ะ ประเทศมันต้องลดลงแล้วงั้นผมอยากให้เราเข้าใจว่าโอเคถ้าจีนจะโตอ่ะเขาก็จำเป็นต้องแย่งส่วนแบ่งการค้าหมายความว่า เราก็ต้องเห็นว่าจีนน่าจะเหนียวคราวนี้หมายว่าคำว่าเหนียวหมายว่าจีนน่าจะอยู่รอดได้ช่วงเศรษฐกิจถดถอยหนึ่งตัวแปรที่เราต้องดูเนี่ยมีอยู่2อันนะถ้าผมให้เราติดตาม อย่างแรกเลยก็คือเป็นดุลการค้าหรือว่าผมเรียกว่าดุลบัญชีเดินสะพัดก็ได้อันนี้ให้ดูตัวเลข คือจีนเนี่ยโตด้วยการส่งออกแล้วเขาก็เกินดุลการค้ามาตลอดแล้วก็สังเกตว่าเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะกราฟเป็นซิกแซกขึ้นนะแม้ถึงว่าผ่านวิกฤตโควิดเนี่ยเขาก็ยังเป็นขาขึ้นหมายความว่า เขาก็ยังได้คือค้าขายยังมีกำไรอยู่ในขณะเดียวกันถ้าเราพูดถึง ดุลบริการด้วยไม่ใช่ดูแต่การค้าดุลบริการหรือดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยเขาก็ยังเติบโตได้อยู่อ่ะ ซึ่งถ้า2อันนี้หมายความว่าจีนยังค้าขายมีกำไรก็อ่ะพอไปได้พอไปได้ อีกส่วนหนึ่งอ่ะก็คือเราพยายามจะมองว่าเฮ้ยแล้วความ มั่นคงปลอดภัยของจีนเนี่ยคือจีนเนี่ยเราเห็นว่าเขามี เงินสำรองอ่ะ ใช่ไหมคือสมมติว่า เวลาต่างชาติเนี่ยนะครับคืออย่างเงี้ยให้เราผมให้ดูงี้มันจะมีหนี้ต่างประเทศอยู่ ซึ่งหนี้ต่างประเทศเนี่ยประมาณสัก2อันนี้มันคือ100ล้านนะก็คือ2.7 ล้าน2.7 ล้านล้าน <laughs> นะครับ มีหนี้ต่างประเทศอยู่ประมาณนี้แล้ว เขามีเงินสำรองสำหรับกรณีเนี่ยตรงนี้อยู่ประมาณ3ล้านก็คือมากกว่านิดหน่อยเนี่ยนะครับ3ล้านล้านเนี่ยก็เพื่อที่ว่า ถ้าเงินสำรองเขายังมากกว่าหนี้ต่างประเทศเวลาเกิดเหตุอะไรฉุกเฉินแล้วต่างชาติเขาถอนทุนน่ะ เอาหนี้ออกไปเนี่ยเขามีจ่าย เพราะฉะนั้นไอ้2อันเนี้ยคือตัวแปรที่จะทำให้ จีนเนี่ยเขา ถ้าเราเฝ้าดู แล้ว indicator ตัวเนี้ยยังมั่นคงอยู่ยังเกินดุลบัญชีเดินสะพัดยังเกินดุลการค้าเงินสำรองยังมากกว่าหนี้ต่างประเทศอ่ะ เขาปลอดภัยระดับหนึ่งแล้ว ให้อย่างนี้ด้วยนะเป็นเกณฑ์เฝ้าดูนะ ต่อมา ต่อมาให้ดูภาพรวมอีกอันหนึ่งก็คือว่า คราวนี้ ตอนนี้โลกเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อพุธที่แล้วเราก็คุยกันไปว่า คือดอลลาร์มันล้มยากเพราะว่าเนี่ยเงินเฟ้อดอลลาร์เนี่ยมัน 9.1 ใช่ป่ะดอกเบี้ยเพิ่ง 1.7 เขาก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยให้ชนะเงินเฟ้อแต่จีนเนี่ยเงินเฟ้อเขาเนี่ยแค่ 2.5 ดอกเบี้ยเขา 3.7 เขาไม่ได้มีปัญหาเงินเฟ้อ สิ่งที่ จีน ต้องติดตามก็คือว่าถ้าจะพูดตรงๆคือเราจะเห็นข่าวด้วยว่าจีนลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำนะ ลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำหมายความว่าถ้าเกิดว่าดอลลาร์แข็งค่าแล้ว สหรัฐขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วจีนไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยได้ไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยตามนะเอางี้ ไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยตามไม่ต้องกังวลว่าเงินจะไหลออก ไม่ต้องกังวลว่าเงินจะไหลออกรับมืออยู่แน่นอน นะครับแล้วก็เงินอ่อนค่าเนี่ยส่งผลให้จีนค้าขายดีขึ้น ปัญหาหนี้ อสังหาของจีนนะซึ่งมีสัดส่วนประมาณ 25-28% ของ GDP ตรงเนี้ย จะไม่น่ากลัวมากนักเพราะอะไรเพราะปกติถ้าเราพูดถึงสมมติว่าถ้าเป็นประเทศไทย ผมบอกว่าเรามีหนี้ครัวเรือนเนี่ย 90% แล้วหนี้ภาคอสังหาเรากลัวเพราะว่ามันผ่อนเพิ่มใช่ไหมประมาณสัก ใน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเราตีเป็น 100% เนี่ยก็คือมีหนี้ภาคอสังหาเนี่ยหนี้เกี่ยวกับซื้ออสังหาอยู่มาสัก 34-37% เนี่ยถ้าผมจำผิดขออภัยนะใกล้ๆแถวๆเนี้ย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยประชาชนได้รับผลกระทบเยอะมีโอกาสว่าผ่อนชำระหนี้ไม่ไหว bubble อาจจะแตกอสังหาอะไรเงี้ยอาจจะสะเทือน แต่ของจีนเนี่ยมีความโชคดีตรงนี้คือเขาไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยตามสหรัฐก็ได้ด้วยเศรษฐกิจเขาและด้วยกฎพิเศษเฉพาะของเขา เขามีความพิเศษของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเลยหมายความว่าเอ้ยตอนเนี้ยถ้าเราพูดถึง indicator ความปลอดภัยของจีนอะไรเงี้ยผมคิดว่ายังดีอยู่ แต่ถามว่า คุณแม่ครับ ตอนเนี้ยถ้าเราดูกราฟราคา กองทุนจีนก่อนนะ ต้องบอกว่า กราฟตอนนี้ถ้ากราฟรายวันเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นแนวโน้มขาลงนะแล้วก็ภาพใหญ่เนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาลง ต้องบอกว่า จีนเนี่ยพึ่งพาเศรษฐกิจโลกคือถ้าเศรษฐกิจโลกชะลอตัวเพราะเขาเหมือนเป็น คนที่ส่งออกไปทั่วโลกอ่ะใครๆก็ใช้สินค้าใครๆก็ใช้บริการเขาเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเศรษฐกิจโลกชะลอตัวเป็นไปไม่ได้ที่จีนจะ ไม่ชะลอตามต้องยอมรับตามตรงนะ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยถ้าจะพูดถึงว่า ถ้าเราซื้อกองทุน RMF จีนระยะยาวช่วงนี้เราควรจะซื้อไหมโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะเอาส่วนตัวเลยผมคิดว่ายังไม่เหมาะสมในการที่จะรีบซื้อตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลมันชัดเจนขึ้นว่าเศรษฐกิจน่าจะชะลอตัวจนกระทั่งเข้าสู่สภาวะถดถอย แสดงว่า เรามีโอกาสซื้อกองทุนหุ้นจีนได้ถูกกว่านี้ แสดงว่า ไม่ต้องรีบ แต่ช่วงนี้ถ้าจะเป็นพวกซื้อ RMF ระยะยาวเนี่ยแสดงว่าเราเอาเงินไปพักอยู่ กองทุนพวกความเสี่ยงต่ำป้องกันเงินเฟ้ออย่างเช่นที่เราให้ดูตราสารหนี้ของกรุงไทย ถ้าเงินเฟ้อมาอะไรเงี้ยนะรวมไปถึงกับทองคำเอาไว้ safe ถ้ามันเกิดเศรษฐกิจถดถอยวิกฤตจริง bubble จริงไอ้ประเทศ ขนาดกลางขนาดเล็กมันแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ เงินเฟ้อมันขึ้นแล้วจีนก็จะเข้าไปกินรวบ คือช่วงที่ยุโรปญี่ปุ่นหรือเศรษฐกิจประเทศขนาดกลางเนี่ยนะครับเขาแตกไปเนี่ย แล้วจีนเอาตัวรอดได้แล้วเขาไปแย่งส่วนแบ่งการค้าโลกได้จีนถึงจะโต คือมันมองอย่างนี้นะ เพราะตอนนี้ฐานะทางการเงินยุโรปสู้ ยุโรปกับญี่ปุ่นเนี่ยสู้จีนกับสหรัฐไม่ได้อยู่แล้ว นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์เพราะงั้นก็ควรจะรอส่วนกองทุนจีนประเภท passive อันนี้จะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าเลยเพราะว่า passive เนี่ยมันเราไม่ได้ลงทุนแค่ sector ใด sector หนึ่งไงมันเราก็คือกระจายทุกๆ sector ในจีนถูกไหม มันก็กระจายความเสี่ยง การที่เราก็ลงกองทุนจีนประเภทพวก active หรือโฟกัสประเภทอะไรอันนี้มันจะยุ่งยากนิดนึงคือมันต้องทำความเข้าใจเยอะ เพราะว่ามันอาจจะเป็น tech จีนมันอาจจะเป็นอะไรเงี้ยแล้ว เราต้องเข้าใจก่อนนะจีนเนี่ยพยายามจะ แก้ปัญหาที่หมักหมมมาอยู่2เรื่อง เรื่องแรกเนี่ย หนี้อสังหาจีนไอ้ bubble ฟองสบู่อสังหาจีนเนี่ย เราคุยกันมาเป็น10ปีเลยมั้งเพราะผมลงทุนมา10กว่าปีใช่ไหม18 17 18ปีอ่ะ ไอ้ black shadow ไอ้หนี้อสังหาจีนเนี่ยถูกพูดแบบยาวนานมากแล้วล่ะเป็น10ปีแล้วเขาก็ เพิ่งมาแตก แต่ก็พยายามจะพยุงก็คือว่าเขาต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้แต่ในช่วงที่เศรษฐกิจจีนชะลอตัวมันจะเป็นช่วงที่ว่าเราลื้อปัญหาพวกนี้มาแก้นะอันแรกนะครับแก้ยังไงก็คือทำยังไงก็ได้ให้ soft landing ใช่ป่ะแล้วมันไม่ลุกลามคือมันสร้างเสร็จอ่ะมันเหมือนกับ เวลาเราซื้อหุ้นที่มันให้ราคาพรีเมียมไป แล้วสุดท้ายแล้วมันต้องปรับพื้นฐานให้ทันราคา คือ รัฐบาลจีนก็ต้องไปทำตรงนั้นอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ เรื่องที่2เนี่ยวิธีการคิดกับบริหารโครงสร้างของจีนที่เขาต้องแก้เราเห็นว่าจีนพยายามจะแก้เรื่อง การกระจายอำนาจของเอกชนดีกว่านะ คือเราจะพยายามไม่อยากให้มันมีกลุ่มธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่มันผูกขาดจนกระทั่งระยะยาวมีอำนาจเหนือรัฐบาลน่ะอย่างประเทศไทยอ่ะมันก็จะมีธุรกิจเอกชนที่โอ้โหมันใหญ่ครับประเทศนะอย่าง CP อย่างเงี้ยที่เรารู้ว่าโอ้โหมันใหญ่แบบใหญ่มากอ่ะประเทศต้องเกรงใจอะไรเงี้ย คือหลายๆธุรกิจนะมันก็ใหญ่ขนาดนั้นจริงๆมันก็ผูกขาดใช่ป่ะ เบียร์ช้างหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าวิธีการคิดของจีนเนี่ยไม่เหมือนกันนะเขาพยายามจะกระจายอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปลงทุนพวก หุ้นเทคเราก็จะเห็นนะอย่างอาลีบาบาก็ถูกลดบทบาทลดอำนาจลงนะคือถ้าเขาโตต่างประเทศเราเข้าใจแต่ว่าภายในจีนเขา คือประชากรจีนมันเยอะไงใช่ป่ะ พันกว่าล้านคนน่ะมันต้องกระจายมากกว่านี้เพื่อให้ จีนเติบโตระยะยาวแล้วไม่เกิดปัญหาเพราะว่าเขาเป็นสังคมนิยมเขาไม่ใช่ทุนนิยมอ่ะ 100% อ่ะเป็นทุนนิยมที่ถูกแนวคิดของคาร์ล มาร์กเนี่ยเข้ามาครอบแล้วก็พยายามจะแก้ปัญหาทุนนิยมเดิมใช่ไหม ผมก็เอาใจช่วยนะว่าไอ้ระบบเนี้ยมันอาจจะดีแต่ว่าไม่มีระบบไหน perfect นะมัน ก็มีข้อดีมีข้อเสียแตกต่างกันแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันก็ถูกเอามาใช้เป็นการต่อสู้กับระบบทุนนิยมจากฝั่งสหรัฐละกัน นะครับซึ่งก็ผ่านมาก็ดูเหมือน work อินเดียก็พยายามจะ แอบเอามาใช้อย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้สหรัฐหรือว่ายุโรปเนี่ยเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการค้า หรือว่าอยู่ในประเทศตัวเองนึกออกปะ ก็ติดตามแล้วกันนะครับ ถ้าโดยรวมๆถ้าผมก็บอกก็คือว่าถ้าในระยะยาวผมคิดว่า ตอนนี้ถ้าจากข้อมูลปัจจุบันเนี่ยจีนยังรอดแต่ว่าเราจำเป็นต้องติดตามตัวเลขการเกินดุลการค้าการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดแล้วก็เงินสำรองยังมากกว่าหนี้ต่างประเทศต้องติดตามอยู่อย่างสม่ำเสมอ นะ ส่วนอย่างที่สองว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยตอนนี้เราควรจะซื้อหุ้นจีนไหมอะไรอย่างเงี้ยในช่วงปีนี้อะไรเงี้ยถ้าอย่างในปีนี้จริงๆก็ยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นักเพราะว่าด้วยกราฟเทคนิคด้วยโมเมนตัมและด้วยเศรษฐกิจโลกที่ยังเห็นแล้วก็ยังคาดการณ์ว่าชะลอตัวซึ่งจีนจะได้รับผลกระทบไปด้วยแสดงว่าระยะสั้นยังไม่ใช่ระยะยาวยังดีอยู่แต่ระยะยาวก็ต้องมอนิเตอร์เรื่อยๆเอางี้แล้วกันนะ <laughs> นะครับอ่ะ คราวนี้เรามาเข้าเรื่องของเรา นะครับพอเราพูดถึงนี้ก็ต้องขออนุญาต tie-in แล้วก็ติดตามด้วยพอเราพูดถึงว่าสินทรัพย์ที่เราควรจะป้องกันที่เราแนะนำก็มีอะไรบ้างมีคราวที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วโชคดีมาก ขออนุญาต tie-in สักนิดหนึ่งก็คือ eFinGo นะสำหรับใครที่ต้องการ ลงทุนทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงคล้ายๆว่าลงทุน ทองคำด้วยแนวคิดว่าซื้อประกันแล้วกันนะถ้าเกิดเศรษฐกิจถดถอยแล้วประเทศขนาดกลางขนาดเล็กทยอย bubble ระเบิดรวมไปถึงประเทศไทยถ้าเกิดว่า นักท่องเที่ยวมาน้อยเนี่ยเงินบาทไทยเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่นะน่าจะอ่อนค่าไปอีกแล้วก็เสียประโยชน์ไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีทองคำเนี่ยมันจะช่วยป้องกันหรือกระจายความเสี่ยงหรือว่า hedging ค่าเงินบาทเราได้พอสมควรเอาพูดอย่างนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้จะดีเอางี้ ก็เน้นติดตามไป นะครับ ต่อมาเรารู้แล้วว่าโอเค แล้วก็ eFinGo เนี่ยก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับ สามารถซื้อได้ทีละ 0.01 บาททองคำแล้วก็ซื้อขายได้ 24 ชั่วโมง ไม่มี margin นะซื้อด้วยเงินสดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะมั่นคงปลอดภัยนะครับ อ่ะแล้วก็ส่งคำสั่งล่วงหน้าได้นะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราทยอยซื้อกันที่ต่ำกว่า 30,000 ใบ อันนี้ก็ดีขึ้นมาแล้วก็เราก็ดีใจแล้วก็ลุ้น แต่อันนี้ก็เท่ากับเราซื้อต่ำกว่า 30,000 มา 2 ไม้แล้วถูกไหมที่เราเห็นกันเดี๋ยวเรารอให้มันเกิน 30,000 แต่โดยกราฟเทคนิคของราคาทองคำก็ต้องบอกว่าถ้าเขาปรับตัวกราฟ week รอบนี้เราขึ้นได้ มันก็จะดีสำหรับกราฟ ทองคำในระดับ week แต่ถ้าเราพูดถึงกราฟรายวันทองคำรอบนี้ยัง rebound แต่ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่นะ คือเรายังไว้ใจว่าทองคำจะดีดขึ้นไม่ได้ ทองคำยังมีโอกาสลงอยู่ ส่วนสถานการณ์ของเซตอันนี้ต้องบอกว่าอัปเดตเซตช่วงท้ายเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดี เพราะว่าตอนนี้เซตยืนเหนือ 1,570 งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันวันศุกร์เราลุ้นให้เขาเนี่ยวันศุกร์เนี่ยปิดไม่ต่ำกว่า 1570เนี่ย มันก็จะยืนยันว่าน่าจะ rebound ต่อไป แสดงว่าเขาจะ rebound จริงๆและเราจะไปลุ้นว่าเขาจะ rebound ไปได้สุดแค่ไหน และอย่างที่เราคุยกันไว้ว่า rebound ไปสุดแค่ไหนเนี่ยเราก็อาจจะต้องขายลดพอร์ตถือเงินสดแล้วก็ short หุ้นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำตามแผน แล้วก็เซ็ตเริ่มมา rebound ตามที่เราคาดการณ์แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ